น้อยนะคะ ตอนนี้หนูจะล้างหนูว่ายน้ำ หนูว่ายน้ำมาทำไมทำไมแค่ขาแต่หนูจะเล่นน้ำ
เสียงเพลงมาจากไหนคะ
ฮะ
พี่ติมเสียงเพลงมาจากไหนคะ
ข้างหลังค่ะ แล้วเต้นแอโรบิก
น้ำเป็นยังไงบ้างคะ น้ำอธิบายสิคะ
ร้อน บ่อน้ำร้อนมันก็ร้อนสิ น้ำมันก็ต้องร้อน
ดูบรรยากาศอะค่ะ ก็มีคนมาเยอะเหมือนกัน ฉันจะตีก้นเธอ ข้างบนก็เต้นแอโรบิกนะคะ ตาเต้นไปด้วยเล่นน้ำไปด้วยดิ เฮ้ยอย่ามาใกล้
ทอดไข่ ไหนอะพี่ตุ้มทอดไข่เหรอ
ต้อไข่เหรออ๋อ
เอาไข่ขึ้นสิ ไข่ขึ้นให้หนู
ถ่ายไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะทำใหม่ละ สภาพ before and after ก็เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเราจะลงอีกทีนึงนะคะ วันนี้เท่านี้ก่อนนะลูก บ๊ายบาย
อีกสองคลิป
โอ้